คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะ มาดูแนวทางหวยฮานอยสูตรวัดดวงค่ะเพื่อนๆแต่ก่อนอื่นเราไปดูของงวดวันนี้กันก่อนนะคะวันที่ 9 นะคะเพื่อนๆเราปังค่ะเราแตกทั้ง3นอยเลยนะคะสูตรวัดดวงวันนี้สุดยอดเลยค่ะ เราเข้า85นะคะ เราเข้า58ตัวกลับค่ะแล้วเราก็เข้า03ตรงๆเลยนะคะเพื่อนๆเด่น0และเด่น3เพื่อนๆคนไหนที่วิ่งเลข0และรูดเลข3ก็เข้านะคะเพื่อนๆแต่เราก็เข้าตรงๆที่03นะคะ แล้วมาดูกันต่อค่ะปกติ ออก56นะคะเพื่อนๆเราก็เข้า56ตรงๆเลยค่ะ เข้า56ตรงๆนะคะแล้วก็ VIP ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่วิ่งเลข0นะคะเราก็จะเข้า01ค่ะแล้วก็เลขมาซ้ำนะคะ เลขมาเลขเดิมเลยค่ะเพื่อนๆ56นะคะวันนี้เราแตกนะคะ ทั้ง3นอยเลยนะคะเพื่อนๆเรามาดูกันต่อเลยนะคะของวันที่10ค่ะเดือนมกราคมนะคะงวดวันพรุ่งนี้ค่ะเพื่อนๆ ฮานอยสูตรวัดดวงนะคะ เด่นนะคะเพื่อนๆมีเลข4ค่ะ กับเลข7นะคะ เลข4ก็จะมี41นะคะเพื่อนๆ41 42 48อีกตัวหนึ่งก็คือ49นะคะส่วนเลข7นะคะมี71 73 76ตัวสุดท้ายก็คือ79นะคะ ส่วนตัวกันนะคะเพื่อนๆกันเลข0นะคะ มี01ค่ะ01นะคะ02ค่ะ04นะคะตัวสุดท้ายก็คือ07ค่ะเพื่อนๆ01หรือเพื่อนๆจะกลับเป็น10ก็ได้นะคะส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ชอบเล่นเลขวิ่งนะคะก็วิ่งเลข4ค่ะ รูดเลข7เน้นๆไปเลยนะคะ อย่าลืมตัวกลับด้วยนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบเลขเดียวกับต้อมนะคะ ก็เล่นเยอะหน่อยนะคะเพื่อนๆถ้าเลขตรงกับเลขที่เพื่อนๆชอบ ก็ จัดเลยนะคะเพื่อนๆต้อมขอให้เพื่อนๆทุกคนรวยๆเฮงๆปังๆนะคะต้อมหวังว่าสูตรวัดดวงของเราจะแตกทั้ง3นอยนะคะวันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย